ไทญ้ออีกหนึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ที่มาลงหลักปักฐานอยู่ที่บ้านโนนชมพู กลุ่มชาติพันธุ์ไทญ้อเป็นประชากรกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งในจังหวัดสกลนครและนครพนม มีภาษาพูดเหมือนภาษาไทยลาว ต่างสำเนียงเล็กน้อย คือน้ำเสียงสูง อ่อนหวาน ไม่ห้วนสั้นเหมือนไทยลาว มีผิวขาว บ้านเรือนสะอาดตา เช่นเดียวกับชาวผู้ไทย ชาวย้อถือว่ากลุ่มตนเป็นกลุ่มที่มีวัฒนธรรมแข็งกว่าไทยลาวถิ่นฐานเดิมของไทญ้ออยู่ที่เมืองหงสาแขวงไซบุรีของประเทศลาวหรือจังหวัดล้านช้างของไทยสมัยหนึ่ง ไทญ้อส่วนใหญ่ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ชัยบุรีปากน้ำสงครามริมฝั่งแม่น้ำโขงคือตำบลชัยบุรีอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมในปัจจุบันในสมัยรัชกาลที่1เมื่อปี 2351 ต่อมาเมื่อเกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ในสมัยรัชกาลที่3ปี 2369 พวกไทญ้อที่เมืองชัยบุรีได้ถูกกองทัพเจ้าอนุวงศ์กวาดต้อนไปแล้วให้ไปตั้งเมืองอยู่หน้าเมืองปุงลิงฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงอยู่ในเขตแขวงคำม่วนประเทศลาวอยู่ระยะหนึ่งต่อมาได้กลับมาตั้งเมืองขึ้นใหม่ทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงตั้งเป็นเมืองท่าอุเทนเมื่อปี 2373 คือบริเวณท่าอุเทนจังหวัดนครพนมในปัจจุบันชาวไทญ้อชอบตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้แม่น้ำซึ่งชื่อเมืองชาวไทญ้อมักมีคำว่าท่าขึ้นก่อนเช่นเมืองท่าขอนยางเมืองท่าอุเทนลักษณะบ้านเรือนของชาวไทญ้อคล้ายกับบ้านเรือนของชาวไทยลาวทั่วไปคือตัวเรือนเป็นเรือนใต้ถุนสูงมีชายคาที่เรียกว่าเสียมีชานติดกับครัวมีเล้าข้าวอยู่ทางด้านหลังบ้านถ้าเป็นบ้านของชาวไร่ชาวนาทั่วไปก็จะมุงด้วยหญ้าแฝกฝาผนังเป็นฟากสับสารลานสองบ้านที่มีฐานะดีก็จะมุงด้วยกระเบื้องเกรดหรือสังกะสีและเปลี่ยนฝาผนังเป็นไม้กระดานซึ่งมีให้เห็นในปัจจุบันชาวย้อนิยมสร้างบ้านเรือนอยู่กันเป็นกลุ่มสังคมย่อยในวงญาติพี่น้องของตนและเมื่อมีจำนวนมากขึ้นก็กลายเป็นหมู่บ้านหรือที่เรียกว่าคุ้มประชากรชาวไทญ้ออาศัยอยู่กระจายทั่วไปในแถบภาคอีสานเฉพาะพื้นที่ที่มีชาวไทญ้ออาศัยอยู่อย่างหนาแน่นได้แก่อำเภอท่าอุเทนอำเภอนาว่าอำเภอพลสวรรค์อำเภอบ้านแพงอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารอำเภอเมืองอำเภอสว่างแดนดินอำเภอพังโคนอำเภอกุดบากอำเภอโคกศรีสุพรรณและอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครอำเภอบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬบ้านแซงบาดาลอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนอกจากนี้ยังมีอยู่ที่ภาคตะวันออกอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีวิถีชีวิตของชาวไทญ้อลักษณะนิสัยใจคอของชาวไทญ้อส่วนมากที่สุดคือซื่อสัตย์สุจริตรักสงบมีความสามัคคีมั่นไม่ว่าจะมีอะไร เช่นการทำบุญการปลูกบ้านทำนาจะว่านหรือวานกันนาว่านคือการลงแขกทำนาทำงานชาวไทญ้อมีอาชีพด้านเกษตรเป็นหลักโดยเฉพาะการปลูกพืชเศรษฐกิจซึ่งส่วนใหญ่ได้แก่ข้าวกล้วยอ้อยสับปะรดยาสูบและพืชผักตามฤดูกาลรองลงมาได้แก่อาชีพเลี้ยงสัตว์และจับสัตว์น้ำในลำน้ำเนื่องจากว่ามีการตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้แม่น้ำเช่นแม่น้ำโขงแม่น้ำสงครามและแม่น้ำชีภูมิปัญญาของชาวย้อที่เป็นเอกลักษณ์คือการทำปลาร้าทำส้มปลาชะโดอร่อยภาษาชาวย้อจัดอยู่ในกลุ่มตระกูลภาษาไทยกระไดชาวย้อมีภาษาพูดโดยพื้นฐานเสียงแตกต่างไปจากภาษาไทยหรือภาษาไทยอีสานตรงที่ฐานเสียงอักษรสูงและเสียงจัตวาจะเน้นหนักในลำคอน้ำเสียงสูงอ่อนหวานฐานเสียงสระเอือไอในภาษาไทยลาวจะตรงกับฐานเสียงสระเอียและเออตามลำดับเช่นเฮือเป็นเฮียให้เป็นเฮอประโยคว่าอยู่ทางใดเป็นอยู่ทางเลอเจ้าสิไปใสเป็นเจ้าน่ะไปกะเลอเป็นต้นชาวไทยย้อไม่มีภาษาเขียนไม่มีตัวอักษรของตัวเองในอดีตเคยใช้อักษรธรรมหรืออักษรไทยน้อยเช่นเดียวกับชาวอีสานปัจจุบันใช้อักษรไทยทั้งสิ้นสำหรับประเพณีพิธีกรรมความเชื่อของชาวไทยย้อนั้นชาวไทยย้อที่บ้านท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามมีประเพณีเลี้ยงผีปู่ตาโดยชาวบ้านจะสร้างตู่ปู่ตาหรือโฮงผีปู่ตาโดยชาวย้อถือว่าผีปู่ตาคือผีบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วแต่ยังมีความห่วงใยในความเป็นอยู่ของลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่สำหรับที่ตั้งของผีปู่ตาจะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่สำหรับผีบรรพบุรุษของชาวย้อที่ถือว่าเป็นผีปู่ตามีดังนี้คือผีเจ้าพ่อขุนสำราญย่าพ่อผีลือสองนางพี่น้องเป็นผีผู้หญิงที่ชอบความสวยงามชาวย้อจะให้ความสำคัญกับผีสองนางพี่น้องในด้านการป้องกันให้ความช่วยเหลือแก่เด็กๆของชาวย้อโดยทั่วๆไปชาวย้อชอบตั้งถิ่นฐานที่อยู่ใกล้แม่น้ำเพื่อสะดวกในการอุปโภคบริโภคซึ่งด้วยสาเหตุที่มีเด็กๆเสียชีวิตในการอาบน้ำบ่อยๆทำให้ชาวย้อลดจำนวนลงเรื่อยๆเหตุนี้ชาวย้อจึงมีโฮงผีปู่ตาสองนางพี่น้องไว้ที่ท่าน้ำเพื่อรักษาเด็กในขณะลงอาบน้ำเช่นเดียวกับชาวย้อที่ท่าอุเทนมีความเชื่อว่าผีมเหสักและผีบรรพบุรุษคอยปกป้องคุ้มครองให้พวกตนอยู่เย็นเป็นสุขมีข้าวปลาอาหารสมบูรณ์เพื่อตอบแทนคุณผีดังกล่าวชาวไทยย้อที่ท่าอุเทนจึงมีประเพณีเลี้ยงผีโดยจัดพิธีกรรมที่เรียกว่าลงนางเทียมหน้าหอผีบ้านเป็นประจำทุกปีปีละ3 ครั้งสำหรับประเพณีเกี่ยวกับชีวิตของชาวย้อนั้นประเพณีการแต่งงานเมื่อหนุ่มสาวคู่ใดที่รักใคร่ชอบพอถึงขั้นตกลงปลงใจที่จะเป็นสามีภรรยากันแล้วฝ่ายชายก็จะให้บิดามารดาของตนดำเนินการให้ได้แต่งงานกับหญิงคนรักดังนี้ไปเจาะคือการส่งผู้ใหญ่ไปทาบทามโอมสาวคือการทำพิธีสู่ขอ แหกเสือแหกหมอน คือการเตรียมการได้แก่การจัดเตรียมเครื่องนอนประกอบด้วยฟูกหมอนผ้าห่มเสื่อและมุ้งซึ่งเป็นหน้าที่ของฝ่ายหญิงในการนี้ต้องเชิญผู้เฒ่าผู้แก่ที่ชาวบ้านยอมรับว่าเป็นผัวค้ำเมียคูณมาทำพิธีตัดเย็บให้ชาวย้อเรียกว่าแหกเสือแหกหมอนเล่าดองคือบอกเล่าวันแต่งงานเมื่อได้ฤกษ์งามยามดีแล้วก็จะเป็นการแห่เจ้าบ่าวพร้อมขันสินสอดของมั่นพานบายสีและสำรับที่เรียกว่าขำเพียประกอบด้วยไข่ไก่ต้ม2 ฟองงาพริกแห้งและเกลือป่นอย่างละ1ถ้วยไปยังบ้านเจ้าสาวพิธีสำคัญได้แก่การวางสินสอดทองมั่นต่อหน้าเจ้าโคตรลุงตาของเจ้าสาวพิธีบายสีสู่ขวัญพิธีป้อนไข่หน่วยพิธีขอพรจากเจ้าโคตรลุงตาทั้งสองฝ่ายถ้าหากให้เคยไปสู่ก็ทำพิธีจูงบ่าวสาวเข้าหอแล้วเลี้ยงอาหารแก่แขกผู้มาร่วมงานเป็นอันเสร็จพิธีแต่งงานสำหรับงานบุญของชาวไทญ้อส่วนมากก็เหมือนกับชาวอีสานทั่วไปที่นับถือศาสนาพุทธและปฏิบัติตนตามฮีต12 คลอง 14 ชาวย้อรับประทานข้าวเหนียวเป็นหลักและรับประทานข้าวสวยในบางโอกาสไม่นิยมรับประทานอาหารสุกๆดิบๆเหมือนชาวไทยลาวอาหารพื้นเมืองที่รับประทานเฉพาะในหมู่ไทญ้อทำจากปลากรายเรียกว่าหมกเจาะส่วนอาหารประเภทอื่นก็เหมือนกับชาวไทยลาวทั่วไปส่วนการรักษาพยาบาลของชาวไทญ้อนั้นมีทั้งรักษาด้วยแผนปัจจุบันและแผนโบราณสำหรับแผนโบราณนั้นก็จะมีการรักษาด้วยยาสมุนไพรและการรักษาด้วยเวทมนต์คาถาโดยมีหมอธรรมเป็นผู้รักษาในกรณีที่มีการเจ็บป่วยหาสาเหตุไม่พบหรือที่เชื่อว่าเป็นการกระทำของภูตผีวิญญาณหรือที่เรียกว่าผีเข้าเจ้าศูนย์อาจจะเป็นผีพระภูมิเจ้าที่ผีเชื้อหรือผีบรรพบุรุษผีเข้าสิงเสียขวัญและถูกผีปอบเข้าสิงในกรณีที่ผีปอบเข้าสิงยิ่งเป็นอันตรายต่อคนป่วยอย่างยิ่งถ้าเรียกหมอธรรมมารักษาไม่ทันผีปอบอาจจะกินคนป่วยจนตายเพราะอาการที่โดนผีปอบเข้าสิงนั้นมักจะอาละวาดแสดงอาการไม่เกรงกลัวหรือดูถูกหมอธรรมผู้ที่เป็นหมอธรรมจะต้องมีสายสิญจน์แส้หวายหรือประกำแล้วถามชื่อผีปอบว่าชื่ออะไรมาจากไหนหมอธรรมจะใช้แส้ประกำโบยแล้วใช้สายสิญจน์มัดผู้ป่วยเอาไว้แล้วสอนสำทับอีกว่าต่อไปจะไม่มาทำผู้อื่นอีกโดยให้กินน้ำสาบานแล้วขอขมากับหมอธรรมโดยใช้ลิ้นเลียปลายเท้าแล้วสัญญาว่าจะไม่กลับมาทำร้ายผู้ป่วยอีก